สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนิกจะพาทุกคนมาทำบุญใส่บาตรในงานบุญออกพรรษาอยู่ที่วัดไหหีนมีไสยรามสบายดีทุกคนมื้อนี้ค่ะ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเนาะมานึ่งข้าวเกียมจะมาทำบุญใส่บาตรมื้อนี้น้องนิกก็มาใส่บาตรนำครอบครัวคือเก้าเนาะงานบุญปวารณาออกพรรษาปีนี้ก็จะกุมกับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดลาวเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะถึงมื้อวันอาทิตย์อีกมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพักราชการพักโรงเรียนเนาะก็จะมีหลายๆคนเลยมาใส่บาตรแล้วสำหรับปีนี้วัดที่ออกพรรษาในตัวเมืองโพนสวรรค์นี้ก็จะเป็นวัดบ้านยวนแต่ว่าเพิ่นก็จะใส่บาตรหมดทุกวัดเนาะน้องนี่ก็มาวัดไหหีนวัดบ้านนี่แหละทุกคนตอนแลงก็จึงจะไปเวียนเทียนอยู่ที่วัดบ้านยวนเนาะถ้าเบิ่งเหตุการณ์ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ก็เบิ่งสภาพอากาศก็ว่าจะตกอยู่เดะแต่ว่าจะเป็นตอนแลงพุ่นเนาะมื้อนี้ป้าก็จะเฮ็ดต้นกะละพึกมาถวายเด้เนาะทุกคนมาฮอดวัดเลยก็เอาต้นกะละพึกอะนะมาถวายมาเคนก่อนมาล้างน้ำรับพรอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ญาติพี่น้องเนาะต้นกะละพึกนี้ก็จะเฮ็ดให้แก่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปและทุกคนทั้งหมดก็จะมีเก้าต้นเลยหลังจากที่ถวายต้นกาละพึกแล้วแล้วก็จะมาล้างน้ำกันเนาะล้างน้ำก็เพื่ออุทิศไปหาแก่ผู้ที่ล่วงลับไปนั่นแหละทุกคนหลังจากที่ถวายต้นกาละพึกแล้วแล้วนิกจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ทางนอกเนาะตอนนี้ก็คือประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอย่างแล้วทุกคนก็คือแขกกำลังมาเนาะก็จะพาเดียวมามัดแขนกันก่อนเพราะว่าถ้าถ้ามาตอนที่ใส่บาตรแล้วนะก็คือคนจะหลายแล้วก็มามัดตอนนี้ก็บ่เป็นหยังทุกคนเต็นท์อยู่ทางเนินก็จะแม่นโฮงทานเนาะวันนี้จะมีโฮงทานข้าวเปียกมีโฮงทานข้าวปุ้นแน่และมีโฮงทานน้ำมะอึน้ำเต้าหู้ข้าวหนมอีหยังเลยทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่ศาลาตอนนี้ก็คือแขกก็เริ่มทยอยมาแล้วได้ผู้หาข้าวก็จะหาเนาะก็จะเป็นแม่ครัวทางวัดนั่นแหละทุกคนน้องนิกก็บ่ได้ไปซอยซ้ำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไกลจะแล้วแล้วน้องนิกไปรออยู่นอกมาเนาะเข้ามากับเพิ่นหาข้าวก็จะแล้วแล้วน้องนิกก็เลยบ่ได้ซอยและใดๆตอนนี้ก็คือแขกเริ่มทยอยกันมาละแล้วก็จะเข้าสู่พิธีไหว้พระรับศีลเกียมไปใส่บาตรกันเลยเนาะก่อนอื่นก็มากราบพระกันก่อนกราบพระพุทธแล้วก็กราบพระธรรมแล้วก็กราบพระสงฆ์เนาะสุดท้ายนะคนก็เต็มศาลากันเลยทุกคนมื้อนี้นะคนหลายๆเดี๋ยวนี้อยู่นอกก็คือเต็มเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์เด้คือน้องนิกว่าเนาะเป็นวันพักการแล้วก็พักโรงเรียนแล้วก็ในที่สุดมื้อที่ไอ้เนนหรือว่าครูบาอาจารย์รอคอยมื้อนี้ก็มาถึงเนาะเป็นมื้อออกพรรษามื้อนี้จะเป็นมื้อออกพรรษาแต่ว่าจะเป็นมื้อออกพรรษาสำหรับพ่อออกแม่ออกแต่ว่าสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วมื้อนี้นะจะเป็นมื้อที่เพิ่นว่ามื้อปะวรณาเนาะแต่ว่ามื้อออกพรรษาเทจะเป็นมื้ออื่นต้องไล่แบบตาเวนขึ้นเนาะพระพุทธเจ้าว่าจึงจะเป็นมื้อใหม่นะนะทุกคนแต่ว่าใน หลายๆคนก็จะเข้าใจว่ามื้อนี้แหละเป็นมื้อออกพรรษาอีหยังนั่นนะมาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนนี้ก็คือไหว้พระแล้วก็รับศีลยอขันใส่บาตรอีหยังแล้วแล้วก็จะเกี่ยมออกมาใส่บาตรแล้วเนาะออกมาฮอดกะเห็นพ่อพ่อแม่แม่นำพาด้วย เฒ่าแก่แนวโฮมวัดพันวัดอีหยังนั่นแหละทุกคนนำพาใส่เนาะก็คือหลายหลายคนเลยน้องนิกกับน้องยุ้ยก็คือบ่ยังบ่ได้ไปต่อแถวเนาะเพราะว่าแถวนะยาวยาวยาวเหยียดขนาดเนาะก็เลยว่ายืนรอท่ากันก่อนทุกคนยาวไปฮอดเด้อเน้อพุ่นแหละ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีหลายคนมาเลยเห็นแบบนี้แล้วดีใจเนาะตอนนี้ก็คือแดดเริ่มออกแล้วทุกคนกะว่าคือแบบฝนจะบ่ตกตอนนี้นะฮ้อนฮ้อนได้นี่นะตอนเช้าคือแบบฝนจะตกหนาวหนาวเนาะก็ย้านแบบตอนเช้านี่นะบ่ตกอยู่แต่ว่าไปตกตอนแลงบ่เนาะคันว่าตกตอนแลงแล้วยุ่งอีกแล้วบ่ได้ไปบุญแล้วบ่ได้ไปเวียนเทียนแล้วก็ลอยกระทงแหละ ตอนแลงนี่ก็จะลิ้นบุญอยู่ที่วัดบ้านหยวนวัดที่เพิ่นออกพรรษานะทุกคนที่เขาจะมีพิธีเวียนเทียนแล้วก็ลอยกระทงคือสิมีนัดกันหมดทุกคนแล้วเนาะมื้อแลงนี่นะไปเวียนเทียนแล้วก็ลอยกระทงเนาะปีนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะให้ลอยอยู่หนองใดเนาะน่าจะเป็นหนองน้ำงำนี่บ่เนาะทุกคนเดี๋ยวน้องนิกได้ไปน้องนิกจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อน้องนิกยังบ่รับปากเนาะว่ามื้อแลงสิได้ไปบ่เพราะว่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนถ้าว่าฝนบ่ตกก็จะได้ไปถ้าว่าฝนตกแล้วก็คือจะบ่ได้ไปไปน้องนิกก็บ่ได้ไปกับสู้กับแฟนดอกเนาะแต่ละปีก็ไปกับน้องหยุ่ยนั่นแหละเลี้ยวเบิ่งหน้ากันแล้วก็เว้าว่ากูกับมึงอีกเลิกตีนะทุกคน <laughs> ถ้าว่าได้ไปปีนี้ก็จะเป็นไปนำน้องหยุ่ยแล้วใดๆสำหรับเทศกาลงานออกพรรษาแบบนี้ก็จะมีอีกบุญหนึ่งเนาะก็คือบุญช่วงเฮือแม่นบ่ทุกคนบ้านทุกคนนะแข่งแล้วแล้วบ่เนาะแต่ว่าสำหรับบ้านน้องนี่ก็คือบ่มีเนาะบุญช่วงเฮือนะก็ได้แต่เบิ่งเนาะอยู่ทางเวียงจันทน์อุ้ยบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์นี่ม่วนขนาดใดป้าโทรมาก็มาเล่าให้ฟังเนาะว่าเพิ่นไปลิ้นงานบุญช่วงเฮือนะคนหลายแท้หลายว่าเป็นตาม่วนขนาดเนาะน้องนี่ก็แบบอยากเห็นเด้อยากไปเชียร์แบบช่วงเฮือนะที่ที่ที่เห็นแบบจริงๆอะนะแต่ว่านี่ก็ได้แต่เบิ่งอยู่ในทีวีอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในไลฟ์สดเนาะอุ้ยเป็นตาม่วนขนาดอยู่ที่แขวงเวียงจันทน์แล้วก็สะหวันนะเขตนะทุกคนเป็นตาม่วนเนาะเสียดายเด้เสียดายบ้านน้องนิกมีเด้เนาะอ้าวแต่ก็บ่เป็นหยังถ้าว่ามีโอกาสนะนะน้องนิกก็จะไปลิ้นได้เดี๋ยวก็งานบุญช่วงเฮือแล้วแล้วก็จะต่อเป็นงานนมัสการพระธาตุหลวงเนาะก็ได้ๆสำหรับบุญนมัสการพระธาตุหลวงอะนะน้องนิกได้ไปครั้งล่าสุดตั้งแต่ปีสองพัน สองพันอะไรเนาะก็คือได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีน่าจะได้เลยทุกคนอ้าวปีนี้ถ้ามีโอกาสก็จะไปเนาะแล้วก็คือสำหรับงานออกพรรษาอยู่ที่บ้านน้องนิกเนาะแขวงเสียงขวางนี่นะทุกคนเมืองแปกแขวงเสียงขวางนี่ก็จะเป็นแบบพิธีตอนเช้าจะเป็นพิธีใส่บาตรแล้วก็ตอนแลงจะเป็นแบบงานบุญมีร้านขายเครื่องมียิงบุเป้าอีหยังต่างๆนั่นแหละแล้วก็จะ มีลอยกระทงแล้วก็จะมีเวียนเทียนก็จะปะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเป็นการจบพิธีในการลิ้นงานออกพรรษานี้นะเนาะบ้านทุกคนได้ลิ้นแบบได้ม่วนบ่คอมเมนต์ว่าไว้น้องนิกฟังได้เด้อหลังจากที่ใส่บาตรอีหยังแล้วแล้วน้องนิกก็จะมาเสียมขอบคุณเออบ่แม่นมาเสียมมาแล้วเนี่ยนะมากินแล้วแหละเหมือนเฮาสองทุกคนนะบ่กล้าถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหลายเนาะข้าวปุ้นมื้อนี้ก็คือแซ่บแซ่บของทานมื้อนี้ก็มีหลายได้ขนมมีน้ำมีข้าวเปียกเด้แต่ว่าน้องนิกนานมาแล้วก็หมดก่อนเนาะยังเหลือแต่ข้าวปุ้นมากินข้าวปุ้นเลยเด็กเส้นอย่างเฮาก็โอ้ยถึกใจเลยเห็นข้าวปุ้นแบบนี้นะมาใส่บาตรก็เท่ากับมากินข้าวปุ้นหลังจากที่กินข้าวอีหยังแล้วก็จะมาหยาดน้ำอุทิศบุญหาแก่ญาติพี่น้องเนาะทุกคนเหลียวไปทางหลังน้องนิกนะก็คืองามแท้งามว่าเนาะต้นไม้เขียวเขียวเนาะแบบน้องนิกสงสัยว่าทุกคนที่มาล้างน้ำนี่นะก็คือ เป็นอันเดยต้องทิ่มตุกน้ำไว้นี้เนาะแล้วก็ ก็คือคนที่มาเก็บจะเป็นไอ้เนนนี่นะบ่ต้องสงสัยเลยว่าจะเป็นไผเนาะแล้วใดๆในทางที่ดีก็คือหลังจากที่เราล้างน้ำแล้วควรจะเอาตุกน้ำมันไปทิ่มใส่ถุงขี้เหงื่อเนาะเพราะว่าภายในวัดเพิ่นก็มีบ่อนให้ทิ่มอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นการรักษาความสะอาดให้ภายในวัดเพิ่นพร้อมเนาะน้องนี่คือบ่เก็บเห็นว่าจังซี่นะเก็บอยู่แต่ว่ามันเก็บก็บ่หมดเนาะบัดนี้ก็ตัดภาพมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่หน้า หัวพญานาคเนาะทุกคนแล้วว่าหน้าพระเจ้าใหญ่องค์หลวงจะเห็นเลยหลายๆคนนะนะมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะเพราะว่าถ่ายรูปอยู่นี่นะงามงามทุกคนจะเห็นหัวพญานาคนี่แล้วก็จะเห็นพระเจ้าใหญ่องค์หลวงได้ตั้งงามสง่าอยู่ที่เทิงภูเนาะมาวัดไหหีนมีไสยารามมาทำบุญแล้วนอกจากจะได้บุญแล้วก็ยังจะได้กราบไหว้ขอพรจากพระเจ้าใหญ่องค์หลวงปางประทานพรแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้รูปงามๆกลับไปฝากคนอยู่บ้านเนาะจะเป็นที่ระลึกไว้เบิ่งยามคิดฮอดเพราะว่าถ่ายอยู่มุมใดก็งามแล้วก็มีหลายๆมุมเลยที่ให้เราถ่ายแล้วยิ่งผู้ใดที่มักอากาศหนาวเนาะอยู่แล้วนะแนะนำให้มาช่วงนี้เลยช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองเดือนหนึ่งนี่นะทุกคนก็คือแบบอากาศสดๆอากาศดีสุดๆขึ้นมาถึงภูนะจะแบบรับลมหนาวแล้วก็รับอากาศสดไปเต็มๆเลยสำหรับการมาทำบุญในมื้อออกพรรษาสำหรับปีนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อทุกคนอนุโมทนาบุญนำกันขอมีสมความในบุญนี้ทุกประการสำหรับคลิปนี้น้องนิกขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย